วันนี้เรามาลงไข่กันครับโอ้ ลงไข่ช่วงเย็นครับเนาะวันนี้มาช้าระวังลูกพี่ระวัง เส้นทางไม่ค่อยสวย ต้องระมัดระวังครับใจร่มๆอ่า
ครับ
เดี๋ยวก็เก่งแหละ ไปแต่สามเที่ยวแค่นั้นแหละเก่งแล้ว วันนี้มาช้าหน่อย ปิดร้านแล้วเพิ่งมา ขายขายดีครับ อันนี้เอามาซ้อมป่ะ อะไรครับที่มาซ้อม
ครับผม
ช่วยกันช่วยกัน ข้าวอะไรครับ ไข่เพิ่งมาลงกันวันนี้เนาะ เนี่ย เราสั่งไข่มามีเบอร์อะไรบ้างเนี่ย
ศูนย์หนึ่งสองสาม
สอง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ อ่ะ
สี่สาม
ศูนย์หนึ่งสองสามครับอันนี้เราลงเบอร์ อ่าเบอร์สี่เบอร์สาม เบอร์สองครับ
อันนี้ อันนี้สามนี่ห้าบาทใหญ่
อะไรจ๊ะ อืม อืม
อันนี้ถ้าใหญ่ในกระสอบใหญ่ หนึ่งศูนย์ห้า
เนี่ยเราลงไข่วันนี้
อันนี้ไม่ใช่
ก็ จะช้านิดนึงครับช่วงเย็นแล้วเนาะ วันนี้ ไข่มาสายโอ้ไม่ใช่มาสาย ไข่มาเย็นว่างั้น วันนี้เงียบมากครับเป็นวันเสาร์แล้วก็ตรงกับวันเด็กแห่งชาติครับ ทำให้เงียบมากๆเลยวันนี้ ลงนี้หมดเลยเนาะ เหลือนิดเดียวครับจะหมดแล้ว ของเราเป็นเป็นเจ้าสุดท้ายครับหรือว่าเป็นเจ้าบวยครับ อ่าก็เลยช้าหน่อยคราวนี้ อ่ะ ระมัดระวังครับผม
เดี๋ยววันวันหยุดจะมา เอา จ้า อะไรคะ ที่สามร้อยหนึ่ง จ้าที่สามร้อยหนึ่ง ห้าโลครึ่ง จ้ะขอบคุณค่ะรอแป๊บนึง
ใกล้เสร็จครับเหลืออีกสองตั้งอ้าวเห็นนี่เบอร์ศูนย์เลย ศูนย์น้อยๆหมดแล้วนะให้อะไร ระวังระวังระวังนี่ครับวิธีการ เรียกว่าวิธีการ เข็นไข่ครับหรือขนไข่ รถเข็นก็จะแตกต่าง
ห้าสิบเอ็ด
รถเข็นก็ต้อง ทำเป็นพิเศษครับ เป็นแบบพิเศษของรถเข็นเลยครับผมนี่ฮะคือ รถเข็นไข่ว่างั้น
ย้ายศีรษะย้ายอีกเห็นไหมเวลาเขาจับมันเนี่ย มันยังไงไม่ลอง
หายด้วยแล้วกัน
ตั้งหมดตั้งหมด เอาคำว่ามือมือมันสอนมาไหน นั่นแหละครับ
โอเค
เวลาเขายิบมันยังถึงยิบเนี่ย
มาช่วงเราจะปิดร้านพอดีครับ ไข่สวยๆครับเจ้านี้เนาะ ไข่สวยๆครับผม ร้านเราก็ขายไข่ขายข้าววันนี้เราให้ดูขั้นตอนการ เอาไข่ลงจากรถครับนะฮะมีรถเข็นที่ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นครับว่าเขาลงไข่แบบไหนกัน อ่าเคยจะมาซื้อเป็นแผงไป ไม่เคยรู้ว่าเขาขนแบบไหนยังไงเนี่ย วิธีการขนวิธีการ ยกไข่ ต้องใช้รถเข็นที่ อ่า เฉพาะขึ้นมากันเนาะคือทำเป็นเฉพาะขึ้นมาเลย เป็นรถเข็นชนิดพิเศษ ที่ที่ เขาไว้ขนไข่โดยเฉพาะกันครับอ่ะเบอร์ศูนย์ไม่มี
ไม่ได้แหละฉันเอาให้ห้าสิบเอง
ไหนเบอร์ศูนย์ล่ะ
อืม
เอาเบอร์หนึ่งอ่ะ
นี่ ให้เขาขยับมา
อ๋ออันนี้เบอร์ เฮ้ยเบอร์ศูนย์หน่อยๆเลย เบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
โอ้ทำมาหมดแล้วใช่ไหมแฟน
เบอร์สาม อ่ะ
มีปากกาไหม
ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแฟนเพจ ที่เข้ามาชมพวกเราครับเมื่อกี้พาชมบรรยากาศการลงไข่ไปแล้วครับเนาะอาจจะขะขะเขินๆนิดนึงอ่าเนาะ พอดีมาช้าเขาลงไปเยอะแล้วเราเพิ่งได้ถ่ายกันเนาะ ให้เห็นวิธีการเข็นขนไข่หรือเข็นไข่ฮะเข็นไข่ พวกเรานี่อยู่อาชีพเข็นไข่มา ยี่สิบ ปีแล้วครับผมทำธุรกิจ รับจ้างขนไข่มา ยี่สิบ ปีครับ ใช้รถหมดไปหลายคันแล้วครับตอนนี้ก็ ที่จริงถ้ามีโอกาสไปทำคลิปให้เพื่อนเห็นโอ้ยสนุกแน่นอนเนาะเก็บไข่ที่ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ อ่ะขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมขอบคุณมากมายเลย สวัสดีครับ